คิดถึงแล้วเหรอบ่าว คิดถึงเหรอ หืม หนาวไหมลูก หนาวเปล่า หืม บ่น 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 ว่าไง บ่นว่าไง บ่าว ไม่นอนบ้างอะลูก เล่นไม่ได้หยุดเลย เออ นั่งเฉยๆ ไม่ซนลูก ออกไปเที่ยวไหนน่ะ อยู่แต่ในบ้านน่ะลูก พี่มึงนอนอย่างนั้นน่ะ ไม่เข้ามานอนที่พื้นปูน ไปนอนในนู้น คิดถึงเหรอ คิดถึง คิดถึงปะ คิดถึงปะ คิดถึง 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 แม่ก็รักหนูลูก คิดถึงหนู นอนลูก พักผ่อน นอนซะ นอนซะ ห้าวอะ ง่วงแล้วเหรอ นอนลูก นอน นอนซะ เด็กน้อย เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่หุงข้าวให้กินแต่เช้าเลย เดี๋ยว นอนเร็ว เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่หุงข้าวให้กินแต่เช้าเลยลูก บ้าว อ้อน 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 เรื่องใหญ่แล้ว เรื่องใหญ่แล้ว คิดถึง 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 เดี๋ยวโดนตีอ่ะ